ครับสวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้แกงปลาครับ กินกับหลานน้อยครับเนี่ยครับ
อะไรเนี่ย
ก็มากินข้าวแลงนำกันกับพ่อใหญ่เขียวครับแซ่บๆครับ แกงปลาฮ้อน
ไม่อะไม่ชอบอันนี้
หัวปลาคอใหญ่
เรียกว่า
แซ่บครับแกงปลา มา
อะไรเนี่ยไม่เอา
ไม่เอาไม่กินไข่เหลืองเหรอ
ไม่กิน
ว่า กินได้มาไข่เหลือง
บายทิ้งไปเลย
โอ้แซ่บครับมากินน้ำพ่อใหญ่เขียวครับ
ดุกลุยดุกลุย
แกงปลาให้ดอกผักครับ กินกินเอาข้าวใส่ด้วย ข้าวใส่ด้วย
ห้ามจิ้มอ่ะ
อร่อยไหมไข่พะโล้
อร่อยเลย ดึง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 
กินน้ำอื่นว่าเป็นครับกินแต่ไข่พะโล้
อ้าว
พวกแกงเผ็ด
โยนทิ้งเลย
แต่ว่ากินกับข้าวเหนียว
ไม่
ไทยแนวใดบ่
โยนทิ้ง
คนไทย กินข้าวเจ้าว่าเป็น ต้องกินพะโล้กับข้าวเหนียว
ไม่
บ่กินข้าวเจ้า
ชอบไข่แดง
เก๊กลูกเก๊กครับ
ไม่ชอบไข่แดงอ่ะ ตอนแรกไม่ชอบไข่แดง มากินแบบไปดีกว่า
ปลา หัวใหญ่
ปลาใหญ่ก้อน
ปลาตัวใหญ่ กินผู้เดียวมันนี่ครับ แซ่บ ผู้เฒ่าคนก็กินมันเนาะ
เอาหนัง
ยิ้มแล้ว
ตั้ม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 
กินข้าวกินข้าว
ผีหลอกชัดๆ
เปรี้ยวครับพี่พง มากิน
มันดึงออกยากอ่ะ เนี่ยดึงออกมาสองอันใหญ่
ข้าวมันเหนียว เดี๋ยวข้าวเย็นน่ะข้าวมันเหนียว
โยนทิ้งเลย
เอา อย่าไปโยนทิ้งนะข้าว
อย่าโยนทิ้งปิดหน้าจอเลย
น่ากินเดียว เอากินคนเดียวมั้ง
ลุงเขียวหนูโยนทิ้งปิดหน้าจอนะ
อย่าไปทำนะ ลุงกำลังกินข้าว
ลุงก็มองไม่เห็นสิ
มา
เห็นแต่ข้าวเหนียว
ข้าวนำหลานน้อยสองคนกินไข่พะโล้นี่นะ นี่ครับ
อ้าว
ไข่พะโล้แซ่บๆ ผมกับพ่อใหญ่เขียวก็สิกินแกงปลาครับ มากินนำกันครับ นี่หลานกำลังจะ หลานกินข้าวกับไข่พะโล้ครับ เนี่ย ไอ้หนาวครับ น่ากิน หนูเก่งมากเลยนะ เก่ง เก่ง เก่งว่ะ วันนี้หลานกินข้าวกับลุงครับ
เอาไปกินบ่ เอาไปเลย
มื้อนี้ก็สวัสดีครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงครับ นี่กับหลานน้อยครับ หลานน้อยเพิ่นกินไข่พะโล้
ไอ้มาเจสวยคนเด้อ
กินแนวอื่นบ่ได้ เพิ่นชอบไข่พะโล้ครับ นี่
อะไรเนี่ย
นั่น ไข่ ไข่พะโล้ นั่น หลานกินอยู่ครับ หลานชอบครับ
ไก่ตัวเอง ข้าวแข็งจัง เอ๊ะ
ข้าวแข็ง ไหนว่าข้าวเหนียว
แข็ง
ข้าวเหนียวแข็ง
ฟันหักแล้ว ไอ้ครับ
ครับ ก็คลิปนี้ก็กินข้าวกับต้มปลาครับ
เป็นเพื่อนของพี่ได้
อิ่มแล้วล่ะครับ
แล้วพี่ยังปลดล็อกตัวนี้ไม่ได้ ได้หมด
ขอฝากนี่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ฮีโร่วอ
พ่อใหญ่เขียวพา
พี่มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
กินพาม่วนครับ ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ พี่ไอ้มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง